มาดูแผนการเทรดของพี่สมิงนะครับในวันวาเลนไทน์เนาะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับอ่า ในส่วนของวันวาเลนไทน์นี้นะครับอ่าเทรนในส่วนของ sideway เนี่ยก็มีการจ่ายค่าผ่านทางเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการจ่ายค่า เปลี่ยนระบบนะครับ ก็คือมีการอ่า breakout ลงมานะครับอ่าทีนี้จุดที่เรามองนะครับก็คือวันนี้เราจะไม่ มองหน้า buy แล้วถามว่า buy เล่นได้ไหม buy มันก็เล่นได้นะครับ เล่นสั้นได้นะ อย่างตรงเนี้ยนะครับ เอช โฟร์ สวยมากเลยนะครับ พี่สมิงก็ อืม ก็นะ <laughs> ขอแย่สักไม้แล้วกันนะครับ ขอแย่สักไม้แล้วกันนะอ่า อันนี้ก็ ที พี นะครับ ที พี ก็ประมาณตรงนี้ นะครับ ที พี ประมาณตรงนี้ อ่า ที พี ประมาณตรงนี้นะครับ อาร์ ที พี ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เอส แอล ก็ เอ่อ จริงๆ เอส แอล เอาแค่ ช่วงนี้ก็พอนะครับ ช่วงนี้ก็พอ นะครับ แล้วก็กันหน้าไม้ด้วยนะครับ ถ้าบวกก็กันหน้าไม้นะครับ อันนี้มัน อ่า แท่งเทียนค่อนข้างสวยนะครับ แท่งเทียนค่อนข้างสวย แล้วก็ ใน เอช โฟร์ เกิด การ reject นะครับ ก็คือชุดแท่งเทียนกลับตัวนะครับ อ่า ใน เอช โฟร์ เนี่ย เนี่ยเขามีชุด ชุดเกิดการ reject นะครับ อ่า เขามีชุดที่แท่งเทียนกลับตัวเนี่ย เขามีชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือ เป็นการบ่งบอกว่าเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวลงมานะครับ แต่ถามว่าใช่ราคาที่สวยไหม ไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ราคาที่สวย ราคาที่สวยก็คือจะเป็นกรอบ แปดหนึ่ง นะครับ อ่า แปดหนึ่ง แปดสอง เนี่ย โซนเนี้ย นะครับ โซนนี้สวนขึ้นไปได้นะครับ สวนขึ้นไปได้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่สวนขึ้นไปได้คือโซนประมาณ เจ็ดสอง นะครับ ฉะนั้น แปดหนึ่ง ถึง เจ็ดสอง เนี่ย ก็คือโซนใน time frame day นะครับ โซนใน time frame day ที่สวนขึ้นไป แต่ถ้าเขาหลุดโซนนี้เมื่อไหร่ก็หน่วยห้าสามเลยนะครับ ถ้าเขาหลุดโซนนี้ระยะค่อนข้างไกลนะครับ ฉะนั้น อ่า วันนี้นะครับ วันนี้ก็รอ sell จะปลอดภัยกว่านะครับ อ่า พี่สมิงแนะนำว่าให้รอเล่นหน้า sell จะปลอดภัยกว่านะครับ รอ sell รอตรงไหน นะครับ รอตรงไหน พี่สมิงมองว่ารอตรงเขา breakout มาลงมานี่แหละนะครับ ก็ประมาณ อ่า ก็ประมาณตอนนี้เดี๋ยวดูระยะให้นะครับ ระยะตอนนี้นะพี่สมิงมองว่า ให้รอ sell ตรงนี้นะครับ อ่า ขอย่อสักหนึ่ง time frame เอา เอช วัน ดีกว่า นะครับ อ่า เอช วัน เนี่ย พี่สมิงมองว่ารอยอดยอดเดิมที่เขาลงมาเลย นะครับ อ่า ระยะรอนะ พี่สมิงมองว่าไม้ไม้ที่ สวยนะครับ ก็คือเขา อาจจะขึ้นไปเก็บ เอฟ วี จี ได้นะ ก็คือ Fair Value Gap นะครับ ขึ้นไปเก็บ เอฟ วี จี เนี่ย อ่า เอส แอล เราเราต้องมองดาวถัดไป เอส แอล ต้องมองโครงสร้างถัดไปนะครับ เอส แอล ก็ อืม แป๊บหนึ่งนะ เอส แอล พี่สมิงให้ตรงนี้ นะครับ เอส แอล พี่สมิงให้ตรงนี้ ประมาณ สามสี่ นะครับ แต่ใครจะ เอส แอล สั้น ถ้าจะ เอส แอล สั้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ สามหนึ่ง นะครับ เข้า สองหก เข้า สองหก ถึง สองแปด นะครับ เอส แอล สามหนึ่ง นะครับอ่าโซนนี้ได้อยู่นะครับ หรือถ้าใครอยาก เอส แอล ปลอดภัยก็ เอส แอล ประมาณ สองสี่ นะครับ ที พี ที พี ก็โซนล่างเลยนะครับอ่าถ้าเขาขึ้นมาแบบนี้ก็โซนล่างนะครับมาอาจจะไม้แหย่ไม้แรกนะครับ ไม้แหย่ไม้แรก ไม้แหย่พี่สมิงมองว่าแหย่ตรงนี้ ครับแหย่ตรงนี้ประมาณสอง สองศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่จุดที่สวยก็คือ สองศูนย์สองหกถึงสองศูนย์สองแปดนะครับอ่าให้แหย่ราคานู้นเลย นะครับอ่าส่วนไม้ buy นะครับ ไม้ buy ถ้า เอ่อไม้ buy พี่สมิงมองว่า buy ได้นะ แต่กันหน้าทุนด้วยนะครับอ่า กันหน้าทุนทุกไม้เนาะอย่าไปปล่อยนะครับ อย่างเมื่อวานนะถ้าไม่กันหน้าทุนก็ ก็อาจจะเรียบร้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามี เอส แอล มีกันหน้าทุนเหมือนกันนะครับโดน เอส แอล ไป ชุดที่พี่สมิงตั้งไว้ก็คือ ศูนย์ห้า นะครับโซน ศูนย์ห้า โดนกันหน้าไม้ไปเหมือนกันเนาะอ่าก็ วันนี้นะครับถ้าจะส่วน buy นะครับส่วน buy พี่สมิงมองว่า อ่าส่วน buy โซน แปดหนึ่งน่าน่าจะสวย แปดหนึ่ง แปดสอง นะครับอ่ารอส่วนตรงนั้น แล้วก็ถ้าถ้าจะเล่นหน้า sell นะครับให้รอ สองหกสองแปด นะครับ เอส แอล สามหนึ่ง นะครับพี่สมิงมองว่าเล่นเล่นโซนนั้นนะจะปลอดภัยกว่านะครับอ่าหรือถ้าใครอยากสับถ้าใครอยากสับก็มา เอ็ม สิบห้า เลยนะครับ เอ็ม สิบห้า ดูโครงสร้างราคานะครับดูโครงสร้างราคา เอาไอ้นี่ก็ได้นะครับ อี เอ็ม เอ สองเส้นขึ้นมานะครับ อี เอ็ม เอ สองเส้นขึ้นมา ใช้ อี เอ็ม เอ สักประมาณหกนะครับอ่าแท่งเทียนตัด อี เอ็ม เอ หก ก็ buy ขึ้นไปตัด อี เอ็ม เอ ขึ้นก็ buy ขึ้นไปตัด อี เอ็ม เอ ลงก็ sell ลงมานะครับอ่าแล้วก็เอาสัก อี เอ็ม เอ ร้อยเป็นตัว control trend หน่อยว่าเอ้ยเราจะ follow หน้าไหนจะเล่นหน้าไหนนะครับอ่าอย่างตอนนี้ อี เอ็ม เอ ร้อยอ่ะมัน มันไหลลงมานะครับฉะนั้นอ่าพี่สมิงจะแนะนำให้ follow หน้า sell มากกว่าเล่นหน้า buy เนาะถามว่า เล่น buy ได้ไหมก็เล่นได้นะครับเนี่ยเริ่มตัด อี เอ็ม เอ เลยนะครับเริ่มตัด อี เอ็ม เอ ขึ้นพี่สมิงก็จะ buy ขึ้นไปส่วนเอาก่อนนะครับส่วนขึ้นไปเอาระยะสั้นๆนะครับบวกก็เก็บนะครับบวกก็ ตั้ง กันหน้าทุนไว้นะครับโดนหน้าทุนก็ช่างมันเนาะอันนี้ก็คือแผนการเทรดของพี่สมิงวันนี้เนาะหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ